ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรี พี่น้องครับเขาเป็นฝ่ายประชาธิปไตยให้ได้ เขากำลังจะสร้าง เกมเดิมเมื่อสี่ปีก่อนมาหลอกมาหลอนกันอีกแล้วคือ เลือกความสงบ จบที่ลุงตู่ ประยุทธ์ไม่เป็นนายกบ้านเมืองจะวุ่นวายแน่นอน นี่คือวาทกรรมจอมปลอม นี่คือข้ออ้างเหลวไหล บ้านเมืองมันจะสงบได้ยังไงในเมื่อพรรคคุณยังไม่สงบผู้สมัครยังมาทวงตังกันอยู่เลย คุณจะแก้ปัญหาประเทศ ให้ประชาชน หกเจ็ดสิบ ล้านคนอยู่ดีกินดีได้ยังไงหมดเวลาแล้ว พอกันทีเก้าปีมันนานเกินไป จับวิญญาณร้ายเผด็จการเหล่านี้ ใส่หม้อ ถ่วงน้ำด้วยการกาเพื่อไทยทั้งสองใบเป็นยันตายไม่ให้มันโผล่ขึ้นมาได้ ศึกนี้ถ้าเป็นมวย ฝ่ายประชาธิปไตยต้องชนะน็อกเท่านั้นนะครับ หวังชนะคะแนนไม่ได้ เพราะนี่คือการเลือกตั้งที่ไม่น่าไว้ใจ เพราะไม่มีอะไรไว้ใจได้เลยกติกาก็ไว้ใจไม่ได้โคตรเอาเปรียบสวสองร้อยห้าสิบคนไว้ใจไม่ได้จ้องจะโหวตประยุทธ์ตลอดเวลา กรรมการอย่างกกตก็ไม่น่าไว้ใจครับ คนเชียงใหม่เข้าคูหากาเพื่อไทยทั้งสองใบทิ่มโครมลงไปนอกแน่